ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือน กำเมือง ถ้าคนเมืองบ่อู้ แล้วใผจะอู้ สวัสดีครับ สวัสดี FC และเพื่อนๆ ยูทูบเบอร์ และท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เฌย์ เหมราช กิ๋น แอ่ว ม่วน ใผบ่ม่วน เฮาม่วนครับผม เจอกั๋นแหมแล้วครับพี่น้อง เจอกั๋นกับคลิปกำเมือง คลิปละกำครับผม วันนี้มีอะหยังนำเสนอ ไปดูไปผ่อกั๋นครับ ครับ สำหรับวันนี้คลิปกำเมือง คลิปละกำวันนี้นะครับผม จะเสนอเกี่ยวกับอุปกรณ์ตั๋วนึ่งนะครับ คือตั๋วนี้ครับผม เปิ้นฮ้องว่าเหล็กกลครับ เหล็กกลคืออะหยังครับผม เหล็กกลคือตะปูครับผม นะครับ เหล็กกลคือตะปู ตะปูตี้เฮาตอกไม้นะพี่น้องนะฮะ ครับ นะฮะ เหลี่ยมๆ ก็ตอกไม้นะครับผม ภาษากลางเขาเรียกว่าตะปูนะครับ อันนี้ก็เหล็กกล อันนี้ก็เหล็กกลนะครับ อันนี้ก็เหล็กกลนะครับ รวมกั๋นแล้วมันก็คือเหล็กกลนะครับ นั่นคือตะปูนะครับผมครับ ครับ คลิปกำเมือง คลิปละกำวันนี้ก็ได้เหล็กกลไปเป๋นความฮู้นะครับเนาะ เกี่ยวกับกำเมืองนะครับผม นั่นคือตะปูในภาษากลางนะครับผมครับ ครับ ขอขอบคุณครับผม ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผม เฌย์ เหมราช กิ๋น แอ่ว ม่วน ใผบ่ม่วน เฮาม่วนครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจื้อนานก้า